สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลาสที่ 5 ของเรานะครับ กับคอร์สที่ชื่อว่า Character Design for Social Media and Mascot หรือว่าออกแบบตัว Character ตัวการ์ตูนเนี่ยสำหรับไปใช้ในเพจของเรา หรือเอาไปประกอบกับสินค้าหรือบริการต่างๆนะครับ วันนี้เราเข้าสู่ช่วงที่ 2 ช่วงที่ 2 ก็คือช่วงของ Creative Thinking ในการออกแบบดีไซน์นะอาจจะเรียกว่า Creative Design ก็ได้นะครับ เพราะว่า 1-4 เนี่ยเราพูดถึงพื้นฐานไปแล้ว ปูพื้นฐานพร้อมๆกันให้ทุกคนวาดตัวการ์ตูนได้ ตั้งแต่ shape ตั้งแต่สัดส่วน ตั้งแต่โครง action รวมถึงการวาดหน้า วันนี้เรามาทดลองเล่นสนุกๆกันดีกว่านะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแหละ กฎระเบียบอะไรไม่มีทั้งสิ้นอ่ะ วันนี้เราจะมาทดลองเล่นผสม คือวาดคาแรคเตอร์ที่ผสมระหว่าง ของ2อย่างนะครับ จริงๆแล้วออกแบบคาแรคเตอร์มันก็ใช้การคิดลักษณะนี้แหละ เราจะเอาของเนี่ยมาผสมกันให้กลายเป็นตัวตัวหนึ่ง การผสมเนี่ยมันก็จะมี2แบบนะครับหนึ่งก็คือ shape กับ shape ก็คือสิ่งที่จับต้องได้2อย่างเนี่ยมาผสมกันนะครับ2ก็คือ shape กับคอนเซปต์หรือไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจับต้องไม่ได้เนี่ย ส่วนใหญ่เราออกแบบมาสคอตให้สินค้า เราก็มักจะโดนแบบนี้แหละ ก็คืออาจจะมีสิ่งที่จับต้องได้สักอย่างหนึ่งแล้วก็ที่เหลือเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของภาพลักษณ์เราก็ต้องจับมันมารวมกัน ซึ่งมันก็จะยากหน่อยนะครับ วันนี้เราเอาง่ายๆก่อน เราก็จะเล่น shape กับ shape เดี๋ยวเราจะหาของที่จับต้องได้สัก2อย่าง แล้วเรามาออกแบบผสมรวมกันให้มันเป็นคาแรคเตอร์ตัวใดตัวหนึ่ง ไปเล่นกันเลยวันนี้ไปอย่างรวดเร็วไป เอาล่ะมาแล้วเราก็จะทำการเล่นสนุกกับการผสมผสาน นะครับ วาดคาแรคเตอร์จากของสองสิ่ง อันนี้มาอีกแล้วจำได้ใช่ไหม เหมือนจะ EP 1ก็เจอกันแล้ว การ์ดคำศัพท์นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นสัตว์ อันนี้เป็นผลไม้ แปลว่าอะไร แปลว่า เราก็จะมีกาชากันเกิดขึ้นเนาะเดี๋ยวเราจะมา จับโจทย์กันดีกว่าว่า วันนี้เราจะวาดอะไรเป็นตัวอย่าง ขอสลับก่อน อ่ะมาดูกัน วันนี้เราจะได้โจทย์อะไร 1 2 3ไก่ กับ ส้มโหย ง่ายไปหน่อยอ่ะไม่เป็นไรเริ่มจากง่ายๆก็ดีนะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะวาดกันสัก2คู่นะมาไก่กับส้มมาไก่กับส้ม อ่ะแอบไป อ่ะมาดู โจทย์ของเราไก่กับส้มจะทำยังไงนะ ขอเลือกอันใดอันหนึ่งก่อนละกันนะที่จะเป็นโครงหลักนะไก่กับส้มเนี่ยเนื่องจากว่าส้มเนี่ยเชฟค่อนข้างเด่นนะเราจะขอเอาส้มเป็นแกนหลัก เอาส้มเป็นแกนหลักก็แล้วกันเดี๋ยวดิจะขึ้นเชฟส้มก่อน เชฟส้มก็ไม่มีอะไรเนี่ยมันก็กลมๆใช่ไหม โอเคมีใบ นะ เชฟส้มแล้วก็มีใบ ทีนี้ถ้าเราจะใส่น้องไก่เนี่ยลงไปนะน้องไก่ลงไป แน่นอนจุดเด่นของไก่น่าจะอยู่ที่จะงอยปากใช่ไหม มีหงอนใช่ป่ะ มีหาง แล้วก็ ขาที่เป็นกรงเล็บของเขาเราก็จะพยายามเอาจุดเด่นเหล่านี้นะ หนึ่ง มีปาก สองก็จะมีหงอน สามมีหาง สี่มีเท้ากรงเล็บนะ ทีนี้เรามาใส่กันเถอะ เอาล่ะเราก็มาสเก็ตกันแล้วเมื่อกี้ลืมไปได้ยังไงอ่ะไก่มันต้องมีปีกใช่ไหมปีกเนี่ย5 ปีก นะแล้วก็ มีโครงจากส้มแล้ว เมื่อกี้ผมกำหนด สัดส่วนก่อนว่าอยากให้หน้ามันอยู่ข้างบนนะครับเราก็ใส่หน้าไปนี่เป็นจะงอยปาก นะแล้วก็เราบอกว่ามีอะไรอีกอ่ะเราอยากใส่ หงอน เนี่ย หงอนเนี่ยจริงๆแล้วว่าดูไปดูมาเนี่ยหงอนมันก็เหมือนกลีบส้มเหมือนกันนะ ก็เลยขอเอากลีบส้มเนี่ยมาแปะไว้บนหัวเลยก็แล้วกันนะครับส่วนหางเป็นช่อๆแบบนี้ เราก็เลยนึกถึง ใบส้มไงในรูปนี้ก็มีใบส้มก็เลยขอย้ายใบส้มเนี่ยมาไว้ที่ก้นแทนนะครับในขณะที่เท้าเนี่ยเราก็ใส่ไปเลย นะครับส่วนที่บอกว่าลืมไปคือปีกนี่ไงเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะส้มเนี่ยเราลองทำให้มันเหมือนเปลือกส้มเนี่ยมันถูก กรีดออกมาแล้วกลายเป็นปีกอย่างเงี้ย เนาะมันก็น่าจะเข้ากันดีกลมกลืนดีแบบดูไม่ค่อยเป็นส่วนเกินนะครับ แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งเลยที่เป็นดีเทลที่ใส่แล้วน่าจะทำให้รู้สึกว่ามันเป็นส้มก็คือว่า ผิวของส้มเนี่ยมันก็จะเป็นรูๆไงจะเป็นรูๆอย่างเงี้ยนะเราก็ใส่ดีเทลไปนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวเราลองมา ตัดเส้นกันว่าน้องไก่ส้มเนี่ยน้องไก่ส้มส้มไก่เนี่ย มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงมาครับ อ้าวเสร็จแล้วตัดเส้นเสร็จแล้วน้องไก่ส้มส้มไก่ นี่เราก็ได้จริงๆเราได้เลยนะใครที่เปิดร้านไก่จ๋าน้ำส้ม ก็เอาไปเลย <laughs> นะครับอ่ะเมื่อกี้อย่างที่บอกเราขึ้นโครงจากส้มก่อนเดี๋ยวปิดสเก็ตไปเลยขึ้นโครงจากส้ม ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็มาคิดว่า ไก่ที่เราจะไปผสมลงไปเนี่ย อะไรที่มันจะบ่งบอกเอกลักษณ์ของไก่ได้บ้างเนาะเราก็จะมีเราได้หงอนเราได้ปากเราได้ปีกเราได้หางเราได้ กรงเล็บมาแล้วเราก็เอามาผสมอ๋อนิดหนึ่งค่ะตรงนี้นะ ตรงนี้จะต้องเป็นสี ส้มข้างในนะส้มข้างใน เหมือนแบบถูกปอกเปลือกออกมาไง อย่างนี้ ถูกปอกเปลือกออกมาอย่างนี้ อันนี้ต้องเป็นเปลือกส้ม ใช่ไหมก็เหมือนแบบผสมผสานเข้าไปนะครับอันนี้ก็แหมได้โจทย์มาง่ายหน่อยน้องไก่ส้มนะครับเดี๋ยวเราจะทำกันอีกอันนึงดีกว่านะอีกอันนึง เรามาดูว่าเราจะ mix character จาก shape สู่ shape เนี่ยของที่จับต้องได้เนี่ยเราจะทำยังไงกันต่อมาครับ อ่ะมาเล่นสนุกกันต่อแต่อย่างที่สองแล้วกันนะอันนี้น้องไก่เราไม่ใช้แล้วนะเราออกไปเลยนะครับก็จะมีอีกสารพัดสัตว์อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ขอเปลี่ยนหมวดนิดหน่อยเมื่อกี้เอาไก่ไปผสมกับผลไม้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยานพาหนะ ยานพาหนะมา กาชากันต่อ มาพร้อมเปิดพร้อมเลยนะ1 2 3 Rabbit กับแท็กซี่แท็กซี่ไทยแท็กซี่ไทยก็ง่ายอยู่นะมีสี แต่เราไม่ได้ใส่สีนี่นะโอเค น้อง Rabbit กับแท็กซี่ มาดูกัน ไปเลยเก็บไปเลย Rabbit เหรอกับแท็กซี่เหรอ เหมือนเมื่อกี้ตอนเราทำไก่ กับส้มเนี่ย ผมก็ได้เลือกอันใดอันหนึ่งมาเป็นโครงหลักก่อนก็คือเลือกส้มนะคราวนี้ขอเลือกกระต่ายก็แล้วกันเพราะว่า เชฟ รูปร่างลักษณะมันน่าจะเด่นชัดกว่าขอวาดกระต่ายก่อนเป็นอันดับแรก กระต่าย เอาล่ะ เราก็ได้โครงน้อง Rabbit มาแล้ว เราจะวาด character จากโครงนี้แหละ แต่ว่าเราจะ mix สิ่งนี้เข้าไป ก็คือแท็กซี่อ่ะ แท็กซี่อะไรที่มันบ่งบอกความเป็นแท็กซี่มั่ง มาดูกันเนาะ ก็น่าจะมีแน่นอนเลยต้องมีป้าย มีป้าย ด้วยความเป็นรถยนต์เนี่ย ก็ควรจะต้องมี ไฟ มีป้ายทะเบียน ล้อรถแน่นอนต้องมี น่าจะมีความเป็นกระจกอยู่นิดหน่อยเนาะ ไหนมา list กันก่อน 1 มีป้าย 2 ไฟหน้า 3 มีอะไรอ่ะ มีล้อ 4 มีความเป็นกระจกอยู่บ้าง กระจกอ๋อใช่ สุดท้ายก็แบบความเป็นโลหะ โลหะ นะเรามาลองกันว่าเราจะ mix มาลงไปในนี้ได้ยังไง มา เอาล่ะ นี่ก็เป็นการ mix น้อง Rabbit กับน้องแท็กซี่นะ เราขึ้นโครงจาก Rabbit ไปแล้ว แล้วก็ใส่แท็กซี่ลงไป เมื่อกี้เราบอกว่ามีอะไรบ้าง มันต้องมีป้ายแท็กซี่ไง ทีนี้ป้ายแท็กซี่เมื่อกี้ใส่ไปที่หัว แล้วก็รู้สึกว่า มันอยู่บนหัวเนี่ย มันก็เหมือนใส่หมวกนะ ก็เลยใส่ปีกหมวกให้มันนะครับ มีไฟหน้าที่ทำให้เหมือนรถยนต์ แล้วก็จะเปลี่ยน shape ดวงตาให้เหมือนไฟหน้านะครับ มีล้อแน่นอน ก็เลยเมื่อกี้ที่เห็นชัดเจนเลยก็คือขาหลังเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันก็เหมือนล้อยักษ์เหมือนกันนะ แล้วก็ ขาหน้าเราก็เลย ให้เหยียบอยู่บนล้อเล็กๆแทนนะครับ พอเหยียบอยู่บนล้อเล็กเนี่ยเราก็เลยต้องเปลี่ยนเส้นพื้นเนี่ย จากที่มันนั่ง พื้นราบเนี่ยก็ให้มันยืนขึ้นมานิดนึงจะได้เท่ากันนะครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเห็นก้อนที่หางเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าอะไรที่มันอยู่ท้ายรถ แท็กซี่ มันก็คือกระโปรงหลังนั่นเองกระโปรงหลังชอบเปิดด้วยไม่รู้ทำไมแท็กซี่กระโปรงหลังชอบเปิดนะแล้วก็ลองทำให้มันเป็นโลหะที่มันเป็นแผ่นๆเหมือนกระโปรงหลัง นะครับ ส่วนที่บอกว่าอยากให้มันมีกระจกเนี่ยกระจกผสมอยู่เนี่ยผมก็ ลองเปลี่ยนอวัยวะบางส่วนให้เป็นกระจกอันนี้ก็เลือกให้หูเป็นกระจกครับ แล้วก็ให้ หน้าด้านข้างเนี่ยน่าจะมีส่วนประกอบของกระจกอยู่ด้วยก็จะได้ประมาณนี้ เรามาตัดเส้นกัน โอเคเราก็ได้แล้วน้องแท็กซี่แรบบิทนะครับเราเอาความเป็นแท็กซี่เนี่ยใส่เข้าไปในตัวน้องกระต่ายแล้ว ปิดสเก็ตให้ดูดังนี้นะก็จะเห็นว่ามีบางส่วนที่เราทำเป็นกระจกกระจกกระจกนะครับแล้วก็ผมวาดตาน้องให้แวววาวหน่อยเพื่อจะได้เหมือนกับไฟรถนะครับแล้วก็มีการเพิ่มเติมเลขทะเบียนลงไปตรงนี้มีเลขทะเบียนห้อยอยู่ ส่วนนี้ก็จะเหมือนกระจังหน้ารถใช่ไหมที่เป็นส่วนของ ระบายความร้อนไง เนื่องจากว่าเขาเป็นแท็กซี่สองสีแล้วก็เลยขีดเส้นเอาไว้เผื่อว่าเวลาไปลงสีในด้านบนอาจจะเป็นสีเหลืองนะด้านล่างจะเป็นสีเขียวแล้วก็ได้แล้วน้อง กระต่ายแท็กซี่ตึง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  ใครเปิดอู่รถแท็กซี่ก็ไปใช้นะครับ เห็นแล้วมันคันมือนิดหน่อยท่านี้มันไม่ค่อยน่ารักผมขอวาดอีกท่าหนึ่งเป็นท่า action ก็แล้วกัน เสร็จแล้วไม่มีอะไรมากเมื่อกี้เราวาดน้อง Rabbit Taxi Taxi Rabbit ไปแล้วรู้สึกว่าท่าทางมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะก็เลยเอามาวาดใหม่นะครับเป็นท่าแบบนี้นี่ก็เป็นวิธีการผสม ระหว่าง ของที่จับต้องได้2อย่าง ครับนั่นก็เป็นอะไรที่เรามาเล่นสนุกๆกันนะครับแล้วก็สร้าง character จากของสองสิ่ง mix กันนะเอาง่ายๆถ้าคิดอะไรไม่ออก เราก็ลองจับหลัก เหมือนที่เราทำเล่นกันเมื่อกี้เนี้ยคือ1เราหาโครง หาตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นโครงหลักก่อนแล้วเราก็ขึ้นรูปมันขึ้นมานะครับ ส่วนชิ้นที่2เนี่ยเราก็ไปหาจุดเด่นหรือเอกลักษณ์อะไรก็ตามที่บ่งบอกว่ามันเป็นสิ่งนั้นน่ะแล้วเราก็ค่อยเอามาสวมลงไปในตัวโครงของเรานะครับอย่างเมื่อกี้เราก็ขึ้นโครงเป็นกระต่ายก่อนแล้วเราก็เอาพวกอุปกรณ์รถยนต์เนี่ยตกแต่งเข้าไปนะครับ ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนั่นแหละนะทีนี้พอเราฝึกแบบนี้จนชินแล้วอ่ะเราก็อาจจะไม่ต้องคิดแบบนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะสรุปรวบเป็นอัตโนมัติอยู่ในหัวเราอันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกหัดก็แล้วกัน นะครับ ทีนี้มันก็มีการบ้านเหมือนทุกครั้งนะ ทำเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้คือ mix ของสองสิ่ง จับฉลากไว้ให้แล้วต้อง mix อะไรบ้างไปดูกันครับ
เอาล่ะ ทีนี้เราก็จะมีการบ้านเนาะ เมื่อกี้เราทำกันในคลาสไปแล้ว คู่นี้กับคู่นี้ เดี๋ยวเราจะให้การบ้านสัก3คู่ก็แล้วกัน เหมือนเดิม เราจะมากาชา กาชา กาชา 3คู่ เดี๋ยวเราจะให้สัตว์ไปเลย3ตัว แล้วก็ ไปจับคู่กับอีก3สิ่งนะ อันนี้ก็จะเป็น ยานพาหนะ อันนี้ก็เป็นจริงๆมันเป็นผลไม้ และอันนี้ก็เป็นพวกพืชผัก เอ๊ะ ข้าวโพดควรจะอยู่ในพืชผักหรือเปล่า ไม่น่าใช่ผลไม้ ข้าวโพดไม่ใช่ผลไม้ใช่ไหม ไม่ใช่นะ สลับดีกว่า อย่างนี้นะ เดี๋ยวเรา จะทำการสับก่อน เอาล่ะ เรามาดู สัตว์3อย่างที่จะเป็นโจทย์สำหรับวันนี้ ไก่กับกระต่ายนี่ไม่เอาแล้วนะ ออกไปเลย ออกไปเลย 3อย่าง 1อ๋อ น้องแมวมาอีกแล้ว 2 แกะเหรอ ชีฟ 3 ฟิช มา ทีนี้แหละ ความยาก หมวดที่1 เป็น ผลไม้ เอ้ย เป็นพืชผัก โอ้ย potato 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 หมวดที่2 เป็น Grape อันนี้ก็พอง่ายนะพอเห็นรูปนี้นึกออกเลยอะ sheep กับ grape อะ แกะองุ่น อันที่สาม เฮ้ย ยากไปเปล่าอ่ะ อันนี้ยากอ่ะ เอาออกนะเอาออกรถม้าเดี๋ยวมันจะกลายเป็น รถปลา เอาให้ใหม่อันนี้ดีกว่า รถแวน อ่ะ มีเห็นปุ๊บก็รู้ละมีบางอย่างง่ายบางอย่างยากนะจับคู่ตามนี้นะแมวกับมันฝรั่ง แกะกับองุ่นแล้วก็ปลากับรถตู้อ้าวนี่คือคู่ของการบ้านครับ Cat Potato Sheep Grape แล้วก็ Fish Van
เอาล่ะ นั่นคือโจทย์ของเราทำมา3แบบเลยนะ3คู่เลยนะจับฉลากมาให้3คู่ลอง mix มาทั้ง3คู่เสร็จแล้วก็ ส่งมาในคอมเมนต์แล้วผมก็จะแวะกลับมาวิเคราะห์วิจารณ์กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เล่นแบบง่ายๆไปแล้ว shape กับ shape รอบหน้าเล่นอีกสักครั้งหนึ่ง shape กับคอนเซปต์หรือว่าไอเดียมันก็จะเป็นของที่จับต้องได้กับของที่จับต้องไม่ได้ละแล้วเราจะเริ่มยังไง รอบหน้ามาดูกันครับวันนี้สวัสดีครับ